It's mine.
อย่าพยายามไปจากฉันมันของ
I wouldn't dream of it.
ฉัน ฉันไม่ได้คิดจะทำอย่างนั้นด้วยซ้ำ
Be a millionaire. Hope nobody steals my lottery ticket.
ฉันจะ เป็น
Talk about going back in
คนรวย
Wait to be rich.
time. The diner looks exactly the same.
พูดถึงเรื่องที่กลับไปในเวลา ร้านอาหารนี่ดูเหมือนเดิมเลย Too Well Diner Save Our City
Look at all these flyers.
ดูใบปลิวพวก
It's so sad that nobody will read them.
นี้สิ แย่จริงๆที่มันไม่มีใครอ่าน เหมือนมีปลาตายหรืออะไรอย่างเงี้ยหรอ โคลอี้ นี่สายแล้วนะ รีบมาที่ร้านอาหารเร็ว เดี๋ยวแม่จัดมื้อให้ เธอคงโชคดีถ้าเธอมาถึงภายในเที่ยง คือโคลอี้จะมาสาย ก็เลยบอกให้เข้าไปก่อนเลย Homeless
Hello.
Oh, look at you.
สวัสดี โอ้ดูเธอสิ
A fine example of youth.
ตัวอย่างที่ดีของ
I bet you're a senior student.
วัย รุ่น
Yes, I go to Blackwell Academy.
ใช่
I could tell you're a wise young woman.
หนูไป ที่แบ ล็กเวลล์
I know all about Blackwell
บอกได้เลยว่า เธอเป็นผู้หญิงที่ฉลาด ฉันรู้เกี่ยว กับแบล็กเวลล์
and this town.
แล้วก็เมืองนี้ทุกอย่าง ถามเรื่องเพชรคอนนะ
I bet you have dirt on the Prescott family.
เธอ รู้เรื่องอะไรแย่ๆเกี่ยว
That whole family's dirty.
กับเพรสคอตไหม
They once done good things for Arcadia Bay.
ครอบครัวนั้นมัน สกปรกที่สุด
Those days are dead,
ไม่เคยทำสิ่งที่ดีเกี่ยวกับอาคาเดเบอีกแล้ว
like anything in their way.
I know somebody who's being threatened by a Prescott.
วันดีๆแบบนั้นมันหมดไป แล้ว
Then you be their guardian angel, because nothing gets in the way of that family, especially not the law.
อื้อหือ
Hell, they own your school, Blackwell.
พวกเขาเป็นเจ้าของของโรงเรียนเกือบแล้ว
Almost.
อืม ถามแค่นี้ พอมั้ง
I have to go now.
ฉันต้องไปแล้ว
Goodbye.
บาย Yes พวกเรากลับมาเปิดอีกครั้ง เบคอนกับไข่แค่ ห้าจุดเก้าห้า ดอล หกดอลประมาณเท่าไหร่ สามสิบ ร้อยแปดสิบ โคตรแพง
Man, that smell of breakfast and the sound of clanging silverware
กลิ่นของอาหารเช้าแล้วก็ เสียงของเครื่องครัว
makes me feel thirteen again.
รู้สึกเหมือนฉันอายุสิบสามอีกครั้งเลยเนี่ย trucker คนขับรถบรรทุก cop ตำรวจ dude <laughs> ผู้ชาย ต้องเรียกว่า dude ด้วยนะ T-shirt Kate Marsh love you long time Kate Marsh ฉันหลงรักเธอมานานแล้ว Flush before pissing on the floor กดชักโครกก่อนที่จะฉี่รดพื้น What ไปดีวะ อืม ทำอะไรดี ไม่ค่อยมีอะไร Weird Lady ผู้หญิงแปลกแล้วก็นักตกปลา อันนี้เพื่อนเรานี่หว่า คุยหน่อยสิ
What's up, Justin?
ว่าไงจัสติน
Getting my coffee on before I cut class and destroy some rails. Shouldn't you be taking photos?
เธอไม่ได้จะถ่ายรูปเหรอ
I am always taking photos.
ฉันถ่ายรูปอยู่ประจำนั่นแหละ
I am a camera.
ฉันคือ กล้อง
You crack me up, Maxer. Of course I'm baked, so I'll laugh at anything.
ทำให้ฉัน ฮาจริงแน่นอน
You should be studying, bad boy.
นายควรจะไปเรียนอยู่นะ
So where's all your homework, schoolgirl?
School.
แล้วการบ้านของเธออยู่ที่ไหน
Speaking of buds, I saw your bro Trevor sneaking out of Dana's room.
ฉันเห็น เทรเวอร์
Trevor finally told me about him and Dana hooking up.
แอบ ย่องอยู่แถวห้องไดอาน่า
He got there first, so I snooze and I lose. See you later, Max.
อ๋อ คือจัสตินกับเทรเวอร์นี่แปลว่าชอบคนเดียวกัน ชอบเดน่าเหมือนกันนะครับ แต่เทรเวอร์เหมือนจีบก่อนอะเลยแบบติดก่อนอะไรอย่างงี้ จัสตินมาช้าไป อดแดกนะ นั่งเลยแล้วกัน นี่ใช่ปะจอยส์ปะ ไม่ใช่ก็ต้องใช่
And there she is, a lovely young woman.
นั่นไงเธอล่ะ
How are you doing, Max?
ผู้หญิงน้อยน่า รัก เป็นไงบ้างแม็ก
Hi, Joyce.
ซ์
It's nice to see you again.
สวัสดีจอยส์เจ๋ง มาก
You look the same.
ดีมากเลยที่ได้เจอเธออีก ครั้งเธอดูเหมือน
Like I'm still a waitress at Two Whales after all these years.
เดิมเลย เหมือนฉันเป็นบริ กรหญิงอยู่ที่นี่ตลอดนั่นแหละ
No, like you still look great.
Nice save, kid.
ไม่เธอยังดูดีอยู่เสมอ
You're still smart.
ดีนะที่เธอยังฉลาดเหมือน
But not that smart.
เดิมแต่ก็ไม่ฉลาดขนาดนั้น
Now you get busted for smoking pot.
แล้วก็โดนความแตก ซะแล้วว่า
I heard the whole sordid story from David.
เธอ สูบ บุหรี่ ฉัน ได้ยินข่าว
I'm sorry this was how you had to meet him.
เกี่ยวกับ
He's a good man,
เรื่องนั้นแล้วจากเดวิด
no matter what Chloe says.
จริงเขา เป็นคนดีนะ ต่อให้โคลอี้จะพูดไงก็เถอะ
Yeah, I'm sure.
แน่แน่นอนฉันคิดว่างั้น
I don't even smoke, like, ever. It was almost an accident. It was very stupid. I'm, I'm sorry.
จริงฉันไม่เคยสูบบุหรี่ด้วยซ้ำมันเหมือนเป็น
It surprised me fierce. I was hoping you could be a good influence in her life now.
อุบัติเหตุ
I will be. Promise. I know things were hard for you and Chloe.
แน่นอน ฉันเป็นอย่างนั้น ฉันรู้ว่าทุกอย่างมันยากกับเธอแล้วก็โคลอี้แย่
I feel bad I didn't call.
มากเลยที่ฉันไม่ได้โทร
Now my folks are in Seattle and I'm all alone at Blackwell.
มา
It's my karma.
บ้านของฉันอยู่ที่ซีแอตเทิล ตลอด
You did the right thing.
และฉันก็อยู่ที่นี่คน เดียว
You moved forward with your life.
เธอทำถูก
I did after William passed on.
แล้วเธอเดินไปข้างหน้าในชีวิต
Chloe?
ฉันก็ทำตอนที่วิ ลเลียมจาก
Chloe chose to stay angry.
ไป โคลอี้เห รอก็ยัง
Anyway, I hope we see more of you.
โกรธอยู่เหมือนเดิม
Chloe needs an old friend again.
Joyce, I am so sorry about William.
โคลอี้ต้องการ เพื่อนเก่าอย่างเธอ ฉันเสียใจ
I have great memories of him.
จริงๆกับเรื่องวิลเลียม ฉัน มีความทรงจำดีๆกับเขามากเลย
I'm glad, Max. That was his gift to us.
ฉันดีใจนะแม็กซ์ นั่นแหละคือของขวัญของเขาสู่เรา
Wonderful memories. Even if Chloe doesn't understand yet.
ความทรงจำ ดีๆแม้ว่าโคลอี้จะยังไม่เข้าใจก็เถอะ อืม โคล อี้
Chloe must have changed a lot during that time.
โคลอี้คงเปลี่ยน ไปมากแน่ๆเลยระหว่างนั้นล่ะ
Oh, she hit all the phases.
ใช่เธอผ่านมาหลายอย่างมาก
Expulsion, running away, drugs, bad boys, tattoos, piercings, blue hair.
ๆอื้อหือ
<laughs> Now she's got to rebel against her stepfather.
ตอนนี้เขาต้องต่อต้านพ่อของเธอแหละ
I see why, I mean.
พ่อ บุญธรรม
Do you?
ฉันก็เห็น นะว่าทำไม
He's not as much of a hard ass as you think.
จริงเขาไม่ได้เป็นอย่างที่
But you did tell him you had a joint, right?
เธอคิดหรอก
You took that responsibility?
แต่เธอบอกเขาว่าเธอมีส่วนใช่ไหม เธอรับความรับผิดชอบนั้น
I did,
ใช่และฉันก็ขอโทษ
and I am sorry. I don't want Chloe in any more trouble.
ฉันไม่อยากให้โคลอี้อยู่ในปัญหาอีกแล้ว
Or me.
หรือว่าฉัน
Nobody's in trouble over a doobie, Max.
ไม่เคยเป็นปัญหา
I admire that you took the heat for Chloe.
ของแม็กซ์ ฉัน ก็ชื่นชมเธอที่
Like a great friend.
ช่วยโคลอี้
But Chloe does push David, and it's not fair.
แต่ว่าโคล อี้อะทำ
He paid his dues in a war. He does care about her, along with all the students at Blackwell.
เดวิดอะแคร์กับโคลอี้นะแล้วก็นักเรียนที่แบล็กเวลด้วย แล้วเขาแคร์กับเคทมาจริงวะ
He cares about Kate Marsh?
เขา แคร์เคทมาด้วยเดวิด
David mentioned her, but
พูดถึงเธอนะแต่ว่าฉันก็ไม่ได้ไปยุ่ง
I stay out of his business. I won't patrol Blackwell, and he won't cook at the diner, you know?
ฉันคงไม่ ได้ไป สำรวจ
I saw him arguing with Kate.
ไม่ได้
I thought you might know why.
เราเห็นเถียงกับเคทอ
Nice try, Nancy Drew.
ยู่
But next to you, there's only one student I'm worried about, and she's not even in school anymore. So, now let's get down to the nitty-gritty. What do you want to eat?
อยากกินอะไร แน่นอน
I was dreaming about your bacon omelet.
เบคอน ออมเล็ต ฝันถึง เบคอนออมเล็ตของเธอ
Now finish your coffee.
อยู่เลย ตอนนี้ก็กินกาแฟรอไปก่อนแล้วกัน
One bacon omelet for the young lady stat.
เบคอนออมเล็ตหนึ่งที่สำหรับเด็กผู้หญิงตัวเล็ก
I love the delish anticipation of breakfast.
กินกาแฟแล้วกัน drink
This is like fourth dimensional deja vu.
ขอเบียร์หน่อยได้ ไหม นี่มันยังกับมิติที่สี่แห่งเดจาวู
I keep going back in time.
ฉันสามารถกลับย้อนเวลากลับ ไปได้เสมอเลย
Looks like you had plenty. Stick with the bacon.
ดูเหมือน เธอจะมีแล้วนะ กินเบคอนไปเถอะ ขอเบียร์เพิ่มแต่ไม่ได้ <laughs> ไม่ให้
The lighthouse looks so mysterious.
ภาคามัน
I wish I could stay in this moment forever.
ดูลึกลับมากเลย หวังว่า จะ
I guess I actually can now. But then it wouldn't be a moment.
ตอนนี้ฉันคง ทำได้แล้ว แต่มันก็คงไม่เป็นแค่ช่วงขณะหนึ่ง
Incoming!
กำลังไป เมนูพร้อมแล้ว นะ เราได้แล้วนะ
I can hear your stomach rumbling from here, Max.
ฉัน ได้ยินท้องเธอร้องตั้งแต่ตรงนั้นแล้วแม็กซ์
Here, you'll love this.
I'm drooling like a baby.
เนี่ยแหละ จัดไป ฉันน้ำลายย้อย
Still can't believe you're a woman.
เหมือนเด็กน้อยแล้วเนี่ย
When I look at pictures of Chloe,
คิดไม่ออกจริงๆว่าเธอจะเป็นสาวแล้ว
hmm, speak of the devil.
แล้วลองคิดดูพูดถึงก็มาเลย น่ะ มีแตะมือเท
Mom and Max, together again.
เวอร์ แม่กับแม็กซ์
And Chloe looking for a free meal.
อยู่ด้วยกันอีกแล้ว แล้วก็โคลอี้
You put your whole damn college fund on your tab.
มาหามื้อ ฟรีกิน
I'm treating Chloe for breakfast.
เดี๋ยวฉันจ่ายเบรคฟาสต์ให้โคลอี้เอง
Are you atoning for yesterday?
Oh God, Mom, please do not give Max any shit for that. She apologized.
I know she did. Max is a good girl.
ฉันรู้ ว่าเธอทำแม็กซ์เป็นเด็กดี
Uh, woman.
เออไม่เป็น
She's eighteen now.
อายุสิบแปดแล้วนี่
Too old to get lectures from you or Sergeant Pepper.
Call him David if you don't want to be lectured. You only get one damn slice of bacon a day.
You guys are still the same.
พวกเธอยัง เหมือนเดิมเลยนะ
Another reason to blow this town.
ก็อีกเหตุผลหนึ่งที่จะบึ้ม เมืองนี้ทิ้ง
What is this shit on the jukebox?
นี่มันเพลงบ้าอะไรเนี่ย <laughs> จูกบ็อกเครื่องเล่นเพลงนะครับ นะเป็นเพลง
Now that that's out of the way.
นั่นแหละเพลงนั่นแหละ เพลงนี้ดีกว่า
Let's talk about your superpower.
มาพูดถึงพลังของเธอกันเถอะ
I don't have any explanation, and I can't explain why I saw that crazy fucking tornado.
ฉันไม่มี เหตุผลจะอธิบาย แล้วฉันก็อธิบายไม่ได้ ด้วยว่าทำไมฉันถึง เห็นทอร์นาโดบ้าพวกนั้น
Come on, that's just a daydream. I want proof you can rewind time.
Come on มาเหอะ ฉันแค่อยากได้หลักฐาน
This is all happening so fast.
ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก
We'll start slow. Right here, now.
เราจะเริ่มช้าๆ ตอนนี้ แหละตอนนี้เลย
Mm, I can tell you every single thing you have in your pockets.
You have X-ray vision, dude?
ฉันบอกได้ทุก อย่าง
I don't even know what's in my pockets. Let me see.
ฉันไม่รู้ซ้ำว่ามีของอะไรในกระเป๋าฉันเอง
Okay, Max. Impress me.
แม็กซ์จัดมา โอ้ชิบหายแล้วจะรู้ไหมเนี่ย
Your car keys.
กุญแจ รถ
Duh, way too easy. I need details.
แล้วมันง่ายไปหรือเปล่า
Describe my keychain.
ขอแบบ อธิบายด้วยเหรอ แล้วจะรู้ไหมคือต้องมั่วก่อน ปะ
A bullet, just like your necklace.
กระสุน เหมือน
That was so
สร้อยของเธอ
wrong, Max.
นั่นมันผิด แม็กซ์
Okay, psychic girl. Let me show you what's actually in my pockets.
มาเดี๋ยวโชว์ให้ดูว่าจริงๆแล้วมันมีอะไร อ๋อ แล้วเราต้องจำป่ะ
That was beyond epic fail.
นั่นมันแย่ยิ่งกว่าแย่ซะอีก
You made me not believe you.
ทำให้ฉันเกือบเชื่อแล้วเนี่ย เฮ้ย กล้าดูถูกฉันเหรอ ดูแป๊บ
Okay, Max. Study every item carefully and don't forget anything.
ลายแพนด้า ดูดีๆแล้วอย่าลืมนะแม็กซ์ ลายแพนด้า กุญแจรถลายแพนด้า มีบุหรี่ เอ่อ cigarette ต้องนับมวนปะวะ นับปะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด บุหรี่เจ็ด หนึ่งเซน อ่านดีกว่า one cent five cent quarter dollar coin หนึ่ง quarter ยี่สิบห้าเซน หนึ่งสองสามสี่ห้าหก มีหกเซน แล้วก็ quarter dollar quarter dollar quarter dollar เจ็ดสิบห้าเซน บวกหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เป็นแปดสิบเอ็ดเซน บวกอีกห้าเซน เป็นแปดสิบหกเซน มีตังแปดสิบหกเซน แล้วก็อันนี้อะไรวะ เหมือนคำเตือน เตือน เอ่อ อันนี้ป้ายทะเบียนเจกันปะเนี่ย อ่าใช่ out of parking bay อ๋อ ออกจากลานจอดรถ ไม่ได้อยู่ที่ลานจอดรถ จอดนอกลานจอดรถ เออ พูดงี้ดีกว่า อย่ามาจอดที่นี่อีก อืม เวลาสิบโมงครึ่ง สิบโมงสามสี่อะ ประมาณนี้ หมดยัง โอเค เดี๋ยวเวลา น่าจะได้อยู่ ถ้าไม่ลืมก่อนนะ
So, this is me telling you what's inside your pockets.
Okay, Max, I'm hella ready.
โอเคแม็กซ์พร้อมแล้ว จัดไป
Your car keys.
กุญแจรถ
Duh, way too easy.
เอ้ามันง่ายไป
I need details. Describe my keychain.
ต้องการ อธิบายมา แพนด้าไงเล่า
A cute robot panda keychain.
Not bad, Super Max.
ตุ๊กตา
You do have that Irish luck, Caulfield.
หุ่น ยนต์แพนด้า
What else?
อะไรอีก จัดไป บุหรี่
I'm pretty sure you have cigarettes on you.
ค่อนข้างชัวร์ว่า
Yes, you know I'm a smoker. But how many cigarettes?
มีบุหรี่ แล้วมีบุหรี่กี่อันล่ะ เจ็ดไงแล้วนับมาแล้ว
Seven cigarettes.
เจ็ดอัน
A superpower that allows you to count cigarettes. Cool.
พลังที่จะให้เธอนับบุหรี่ได้เหรอโคตรแจ่ม
Amazing. Something else in my pockets?
มีอะไรอีกไหม ตังค์ไง แปดสิบหก เซน
Some money.
Clearly I'm rich as fuck.
แน่นอน ฉันรวยชิบหายเลย
How much do I have?
<laughs> แล้วมีเท่าไหร่แปดสิบหกนับมา แล้ว
eighty-six cents.
That's right, living large in Arcadia Bay.
แปดสิบหก เซน นั่น แหละถูกแล้ว เจ๋งมากเลย
So that was cool. Show me more.
นั่นมันเจ๋งมากเหลืออะไรอีกอะ บาทจอดรถ
A parking ticket.
You know me well. But what is the exact time I was busted?
เธอรู้จัก ฉันดีนี่ ว่าแต่เวลาเท่าไหร่ล่ะสิบโมงครึ่ง
ten thirty-four A M
สิบ โมงสามสิบสี่
Booyah! Max can tell time!
แม็กบอกเวลาได้ ช็อกช็อก
Amazeballs. I literally just got chills all over my neck.
ไม่น่าเชื่อ ฉันเพิ่งรู้สึกแบบขนลุกที่คอฉันเลยเนี่ย
You have powers.
เธอมีพลังจริงๆ
I'll take that crap off the table, Chloe.
เอาไอ้ของบ้าๆ พวกนั้นออกไปจากโต๊ะโคลอี้แน่นอนแม่
Sure, Mom.
How's the food, Max?
อาหารเป็นไงบ้างแม็กซ์
Better than I remembered.
ดีกว่าที่ฉันจำได้
Very good save.
<laughs> คือพูดแบบ
Man, I'm hungry like the wolf.
Clearly.
ฉันหิวยังกับหมาป่าก็อย่างที่เห็นนะนะ
I am freaking out about what just happened. You, you have to show me more.
ฉันสติแตกมากเลยเกี่ยวกับ
Something way cooler so I will believe you without any doubt.
เรื่องที่เธอทำได้เนี่ย โชว์อีกสิจะได้ทำให้ฉันเชื่อโดย
I will predict the future.
No way.
ไม่มีข้อแม้เลย Predict the future
Now, pay attention to everything that happens in the next few moments so you can dazzle Chloe with your mad power.
อือหื อ Pay attention to everything จะได้โชว์โคลอี้กับพลังบ้า
Oops.
Did you break another cup? Really?
ๆไอ้นี่ทำ
No refill for you.
หก
Shh. And now I gotta take this call and leave my breakfast. Hey, where is my partner? You're a dick.
Don't slap me, bitch.
อะ
Take your fight club outside.
He started it.
ออกไปสู้ข้างนอกออกไป ทะเลาะข้างนอกเขาเริ่มนะฉันนี่แหละจะเป็นคนปิดหมดยังอะมีอะไรวะ
I'm finishing it.
That's the best song I've heard yet.
What the hell นั่นมันเพลงที่ดีมากเลย
Than that other garbage.
ใช่ มันดีกว่าเพลงก่อนจริงๆอะ
I think our jukebox is headed for Davy Jones's locker.
จูกบ็อกมันมีปัญหาหรือไงเนี่ย
So what are you waiting for?
รออะไรล่ะจัดไป Speak
I'm going to predict four events that will happen in the next
ฉันจะบอกเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นใน อีกสามสิบวิข้างหน้า
thirty seconds or so.
เอ่อครอบดอกเพชรก็ถ้าเกิดดอกเพชรมากนี่
The trucker drops his mug and Joyce rips him a new one.
เขา ทำแก้วหล่น
So what happens next?
แล้วเกิดอะไรต่อ Alert on cop radio ป่ะ
The cop gets an emergency alert on his radio and his partner in the car
แล้วคนที่อยู่ ในรถก็
leaves without him.
ออกไปโดยที่
Well, let's just see how this goes down.
ไม่มีเขา มาดูกันดีกว่าว่าจะเกิดอะไรขึ้นกันแน่ จัสตินกับเทเวอร์มีเรื่องทะเลาะกันแล้วจอยก็ทำอะไรหยุดไง
Justin and Trevor are fighting, and
กำลัง ทะเลาะกันแล้วจอยก็
Joyce breaks it up.
หยุดพวกเขา
This is getting good. Can't wait to see what happens.
นี่มันทำให้ใจมากๆเลยแล้วเกิดอะไรขึ้นอีก Jukebox go crazy as อะไร go on it อ่ะเมื่อกี้น่าจะแมลงสาบอะแต่มันไม่ไม่ชัดอะมันก็น่าจะแมลงสาบอะ
The jukebox goes crazy as a cockroach crawls on it.
กล่องเพลงมัน เปลี่ยนเพลงเอง
Pretty bizarro, Max.
ตอนที่
But let's see if everything happens like you said.
แมลงสาบ เดินบนมันมาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะถูกอยู่แล้วบอกเลยขั้นเทพนะจอยเดินมาน่ะ
Did you break another cup?
นี่ทำร่วง
Oh, way to go, Mom!
Really? No refill for you.
ทำแก้วแตก
Now I gotta take this call and leave my breakfast.
ตำรวจได้
Hey, where is my partner?
โดนเรียกนะ ครับ แล้วนั่นไง
You called it. Bet he's off to go bust some skaters.
โอ้ โหแม่งขับรถออกไปละ
You're a dick.
Don't slap me, bitch.
นี่ก็ด่ากัน
Take your fight club outside.
ออกไป
He started it.
มีเรื่อง ทะเลาะข้างนอกเขา เริ่มก่อน
I'm finishing it.
ฉันนี่แหละหยุดมัน
Trevor and Justin must be in love.
เทวจัสตินต้องรักกันอยู่ นั่นนั่นไง
You predicted a cockroach on the jukebox?
เป๊ะ
I pledge allegiance to Max and the power for which she stands.
เนาะ
This isn't a toy, Chloe.
นี่มันไม่ใช่ของเล่นโคลอี้
I do have to be careful how I use it.
ฉันต้องระวัง
That?
มากๆเกี่ยวกับการใช้สิ่งนี้
Of course it's a toy. The best toy ever.
แน่นอนเป็นของเล่นสิ
You can bang anyone with no strings attached, rewind time, and boom!
เป็นของ เล่นที่ดีที่สุด
It's like it never happened.
Grow up.
ทำอะไรก็ได้แล้วก็ย้อนเวลาทำเหมือน มันไม่เคยเกิด
Maybe you made a move on me and I would never know.
ขึ้น
Yes, that's what I did.
ลุกฉันสิ
You can rewind time, Max.
แล้วก็ ทำให้ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำอะ
That's fucking insane.
เธอย้อน เวลาได้แม็กซ์นั่นมัน
We have to play.
บ้ามากๆเลย
I don't have time.
เราต้องไปเล่น อะไรกันหน่อย
You did not just say that.
ฉันไม่มีเวลาเออ
Uh,
เธอไม่ได้แค่
check out your nose. Too much blow?
โอ้โหเดี๋ยว เลือดไหลอ่ะ
Hey, are you okay?
Too much excitement.
ไหวไหมเนี่ย
See what happens when we hook up again?
แม็กซ์
Then, let's go to one of my secret lairs and fully test your power.
มัน ไปที่ฐานลับของฉันดีกว่าแล้วก็ไป
You need a sidekick to guide you.
ลองพลังของเธอ กัน
Okay, Girl Wonder. Show me the way to Chloe's cave.
โอเคพาฉันไปสิถ้ำโคลอี้ <laughs> โคลอี้เคฟไปเฮ้ยอ๋องั้นเดี๋ยวแป๊บขอลองคุย
Hello, sir.
Yes?
สวัสดีค่ะคุณตำรวจไม่ดีกว่า
I have to go now.
ฉันต้องไปละ
Enjoy your breakfast.
กินให้อร่อย
By the way, one thing I can tell you for certain is to stay away from that R V outside.
อย่าไปเข้าใกล้
I usually stay away from sketchy parked vehicles.
อาร์ วีข้างนอกนั่นล่ะ ฉันมักจะ ไม่อยู่ใกล้รถอยู่แล้วรถที่น่าสงสัยอยู่แล้ว
Wise policy. The guy who lives in it, Frank, is pretty sketchy himself.
คน ที่อยู่ในรถของเขา แฟรงค์
That's all I can say for now.
เป็นคนที่ค่อน ข้างน่าสงสัย
I should finish up my coffee and get to work.
นั่นแหละสิ่งที่ฉันพูดได้ตอนนี้ ตอนนี้ฉันก็คงจะควรจะกินให้หมดแล้วก็ไปทำงาน ขี้เกียจคุยช่างมัน
Okay, Supergirl, let's go to my secret place.
ซูเปอร์เกิร์ล
Don't even answer. We have places to go and people to do.
อย่าไปตอบ เรามีที่ที่ต้อง ไป
Come on, before Mom starts some more shit. Let's bail.
เร็วก่อนที่ แม่จะมีเรื่อง
It's Kate Marsh from Blackwell.
Big whoop.
นี่มันเคท มาร์ชจากบลัค
You don't call me once in five years, and now you're all over some biatch you see every day at school?
เวล เธอไม่ได้โทร หาฉันด้วยซ้ำใน ห้าปี แล้วตอน นี้มาคุยกับเคท
I see how you roll.
มาร์ชตลอด
So go ahead, chat up Kate Marsh from Blackwell.
ที่เจอที่โรงเรียนเนี่ยนะ
I've got other people to hang out with too.
เออก็ได้ไปคุยกับเคทมาร์ชเลยไป ทำไมโคลอี้ต้องโกรธขนาดนั้นด้วยวะ จากคิดด่วน คือดูสภาพมาร์ชเคทเราไม่ไหวอ่ะ อืม ถ้าเป็นเรื่องเมื่อเช้าไม่ได้เลย เราต้องยังไงก็ต้องตอบ
Hey, Kate. What's up?
เคทว่า ไง
Please don't let your best friend get in the way.
ไม่ เอาน่า
You okay?
โอเคหรือเปล่า
I promise, Kate. I won't forget.
สัญญา เคทฉันจะไม่ลืม
I swear.
จะ สาบาน
Just do your homework and don't stress.
แค่ทำการบ้านแล้วอย่าเครียด มาก
I really don't think we should go into this right now.
ฉันว่าอย่าเพิ่ง พวกเราอย่าเพิ่งเข้าไปในเรื่องนี้เลยดีกว่า
I'll call you later, okay?
เดี๋ยวจะโทรไปทีหลังนะ โอเค
Thanks, Max.
เรื่องนั้นจริงด้วย
If you'd rather chill with Kate,
ขอบคุณนะแม็กซ์ ถ้าอยากไปชิล
please.
กับเคทก็ไปเถอะ
Go ahead. You are ridiculous. I'm chilling with you, okay?
เธอนี่ไร้สาระหรือไง
For now, let's rock.
ฉันก็ไปกับเธอเนี่ยแหละ ก็แค่ตอนเนี้ย ไป งั้นไปกันเถอะ โดนงอน
Sucks that Chloe and Joyce got into an argument.
ไปออกจากไดเนอร์ ใครวะ <laughs> มองอยู่วะเนี่ย สำหรับวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า part ต่อไปจะเป็นยังไงไว้ติดตามกัน
Is this a race?
อย่าลืมกด like กด share กด subscribe กัน ด้วยนะครับ
Keep up.
สวัสดี ครับ
How many times are you going to get pissed at me?